สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับ ผมขอรับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ มื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดนานะครับเฮ็ดนา นามีเอาไว้เฮ็ดหยังฮะ นามีไว้ปลูกข้าวตัวเป็นปลูกข้าวหว่านๆครับ
นาแล้วนาหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านเอาไว้เฮ็ดหยังคะ
ไว้ปลูกหญ้า
หญ้าหยัง
อยากปลูกบ่
อยากรู้อยู่ ส่วนมากเขาสิปลูกข้าวนะ เขาบ่ปลูกหญ้า
ปลูกข้าวเตะ
นี่เดะ
ผมบ่ปลูกกับข้าวอ่ะ เพราะ คนมันครับเพิ่นเฮ็ดนาพุ่นน่ะเห็นบ่ เฮ็ดนาขยันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดตะนาครับ อันนี้ผมขี้คร้านผมก็เลย เอานาไปเฮ็ดปลูกหญ้าอย่างเดียวไปมาเบิ่งว่าผมปลูกหญ้าหยัง ครับมาฮอดแล้วครับ นาผม นาทั่วไปเขาจะปลูกข้าวครับแต่นาผม ผมปลูกข้าวนะครับผมปลูกหญ้าครับ เอามาปลูกที่หยังพูดบ่ครับมื้อนี้เขาสิมาปลูก ผักก้านจองหรือว่าใบโบกนะครับเนาะ นี่ครับที่ปลูกก็บ่ยากนะครับ หาเบี้ยน้ำนาทั่วไปครับ เอาเขาก็ก้อนเขาสิปลูกเขาก็นี่แหละครับ เด็ดใบออกให้มันเหลือจากมันจาก ใบสองใบพอครับนี่ เพื่อลดการคายน้ำเนาะครับเนาะ น้ำถอนมาก็เอาหากติดมาเอาดินติดมันมาหากแค่น้อยนะครับเนาะ อย่าดึงมาหมดเด้อครับเดี๋ยวมันสิตาย ที่ปลูกครับ ปลูกอ่ะ ให้เป็นแถวเด้อครับเด้อปลูกเป็นแถวเป็นแถวจ้ะ ปลูกเป็นแถวเลยแล้วก็เสียบลงคือดำนานี่แหละครับ คือดำนา ดำนาเป๊ะเลย
เอาไว้เฮ็ดหยังเนาะผักคันจอง ไว้ท่าเบิ่ง
จอง ไปว่าเงินใดเอาไปขายตัว
หรือว่า อ๋อ
เอาไปขายนี่
ขายได้เนาะ
ขายได้อยู่นี่เอาต้นน้อยๆสิก็ได้เด้อ น้อง
ได้หลายบาทอยู่เดะ
เอาปลูกลองเบิ้ง มันสิคือชาวบ้านเขาบ่ เฮ็ดนาแบบคนผีบ้า ปกติเขาสิบ่เฮ็ดเด้ เอานามาเฮ็ด ให้หญ้า
เราก็ไปเบิ่งตลาดแล้วมันเป็นสินค้าที่ขายได้แม่นบ่หนุ่ม
แม่น
แล้วเราสิปลูกแต่ข้าว
อันใด
เราก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะ กลับบ้านไปเอาข้าวมากิน <laughs> ขี้คร้านเฮ็ด <laughs>
เฮ้ยแสดงว่าเจ้าขี้คร้านเฮ็ดนานี่
เราก็ไสหัวตั่ว ไปเอานำพ่อแม่มากิน
ผมก็ขี้คร้านด้วยกัน
เราก็หาเงินซื้อข้าว เอ๊ย บ่แม่นซื้อกับข้าว ไว้ หม้องเมืองเศรษฐกิจเราเนาะ
ผมก็
มันขายได้ทุกอย่างแหมจ้ะน่ะ หนุ่มโรงงานเพิ่นก็เลยขี้คร้านแล้ว
ขี้คร้านครับ
<laughs> ขี้คร้านไล่หนูในนาข้าว อันนี้เราบ่ได้ไล่แม่นบ่ เราเก็บอย่างเดียวเนาะ
แม่นเขาก็มีบำรุงรักษาคือให้น้ำมันจักหน่อย
ว่าแต่มีน้ำเพิ่นก็แตกดอก บ่ได้ยากนำเพิ่นบ่ได้
ก็น้อยๆก็ดำเลยครับดำขึ้นนาครับ ดำขึ้นนาเลย
มานั่งไล่นกกับหนูเดะ เก็บอย่างเดียว
เป็นแถวเลย เป็นแถวเลยครับเด้อเวลาเก็บมันจะได้เก็บง่าย ดำมาเลยครับต้นน้อยๆ
ประมาณถึงไร่บ่น้อนี่ เราเป็นสวนผสมเนาะ
เอาค่อยๆ เฮ็ดหาไหมครับ
เฮ็ดหลายบ่ได้เมื่อย
เฮ็ดหลายบ่ได้ดอกมันขี้คร้าน
<laughs> โอ๊ย
คนที่เฮ็ดแบบนี้ได้คือคนขี้คร้าน ถ้าคนมันเขาบ่เฮ็ดดอก ปลูกหญ้าวะนี่แม่ผู้ใดพาเฮ็ด ปู่ย่าตายายก็บ่เคยเฮ็ดเลยครับ
เพิ่นปลูกแต่ข้าวเนาะ
เฮ็ดแต่ข้าวเด้
อันนี้เพิ่นเอาถิ้มเดะบ้านเรา
เพิ่นให้เด้ครับ
เพิ่นบ่ให้ขึ้นเลย
ผู้ใด เห็นแล้วก็ อย่าเฮ็ดนำผมเด้อ ผมเฮ็ดไปทั่วครับเพราะว่าผมเป็นคนขี้คร้าน ผมบ่แม่นคนมัน ผมก็เลยเนี่ยครับผมก็ดำสิล่ะครับนี่ดำคือดำนานี่ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดหน่อยๆพอเฮ็ดพอได้ ขายแหน่กินแหน่นะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดหลาย เอาคือมันคือคนมันแต่ผมบ่ค่อยมัน เอาเป็นว่าผมขี้คร้านแล้วกันผมก็เฮ็ดนี่แหละครับนะ ดำบ่ดำเอาขึ้นน้านี่แหละผักก้านจองหรือว่าใบโบกครับ ภาษากลางเขาเอิ้นใบโบกพะนะเขาเวลาเขา เดี๋ยวคลิปหน้าเขาก็ มาเบิ่งนะครับเด้อว่า คนขี้คร้านผม ผักผมสิขึ้นป่ะผักก้านจองหรือใบโบกผมครับ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เนาะ ประหยัด ขี้คร้าน
อันนั้นตอนคลิปหน้านี่ผมเฮ็ดก็เฮ็ดคือกันครับ เฮ็ดหญ้าล่ะครับ เฮ็ดหญ้าล่ะปลูกผักบุ้งครับ
ประมาณไร่หนึ่งบ่
ปลูกผักบุ้ง บ่
สองงาน
สองงานประมาณสองงานครับ
เออบ่ต้องเฮ็ดหลายจ้ะ ขี้คร้านเมื่อย วันหยุดหนุ่มเพิ่นก็สิมาหาเก็บผักปลูกผัก
นี่ล่ะ เอาซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเอาเบ้าหลายเขาสิว่าขี้คร้านคนขี้คร้าน เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน บ่มีผู้ใดเฮ็ดดอก
ทำไปทั่วทีปทั่วแดน
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเอาน้ำมาเฮ็ดปลูกหญ้าปลูกค้าวะนี่แหม่ ไปโอเคครับคลิปนี้ครับ ขอฝากไว้ที่นี่นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ ฝาก ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ตับต้นตะไคร้หัวชิงไคร้ตุ้ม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 ให้หนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้านนะครับกับ เมื่อบ่เฮ็ดนาเขาสิเฮ็ดเอานาไปเฮ็ดอีหยังดีนะครับนะโอเคขอบคุณครับ